บริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัดเปิดรับสมัครผู้ประกอบการเข้าร่วมการประมูล ดูแลบริหารจัดการของเสียในส่วนของ บี โอ ไอ และดูแลบริหารจัดการของเสียภายในโรงงาน ผู้ประกอบการท่านใดสนใจเข้าร่วมประมูลดูแลบริหารจัดการของเสียในส่วนของ บี โอ ไอ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คุณกิ่งกนก ศูนย์ สาม แปด สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หรือคุณบุษรินทร์ ศูนย์ สาม แปด สาม สอง ศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า และผู้ประกอบการท่านใดสนใจเข้าร่วมการประมูลดูแลบริหารจัดการของเสียภายในโรงงาน สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คุณวิรชัย ศูนย์ สาม แปด สาม สอง ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ และคุณจิรศักดิ์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด